สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย วันนี้ป้าน้องจะปอกกล้วย เฒ่าแก่ใจ๊ปอกกล้วย ทำกล้วยฉาบ ทำกล้วยฉาบ กล้วย nangka, pisang nangka, hari ni kita nak buat kerepek pisang. วิธีปอกกล้วยทำกล้วยฉาบเนาะ ตัดออกมาจะนี่ เป็นเม็ดนี่ ตัดหัว ตัดหาง เอามีดกรีดเข้าไป กรีดเข้าไป เนี่ย มันขาด คิดว่าให้ขาดเปลือกมันอะ ไปตัว โอ้ย ยาง เอาไปก็เอามีดเข้าไป ดึงออกมาหน่อยหนึ่ง เอาหัวแม่มือ เอาหัวแม่มือ ทำแบบนี้ หัวแม่มือ ดันเข้าไป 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 เปลี่ยนข้างนี้เหรอ เอาหัวแม่มือดันเข้าไป แล้วก็แกะออกมา ทำกล้วยฉาบง่าย เรียบร้อย ปอกกล้วย ทำกล้วยฉาบกิ๋นหลายอย่าง อะไร เฒ่าแก่ก็ใจ๋ดีเนาะ ใจ๋เนี่ยอากาศ มีฉีกนิดๆ หน่อยๆ จ้างมัน จ้างมัน มันจะฉีกก็ปล่อยมันฉีก ได้หลาย ได้หลาย ปอกกล้วย Pisang nangka. Tak kupai pisang nangka buat kerepek. Yang raya ni tak ada beli ya. Beli ko sikit. เล็บก็มีเนาะ เจ็บ ดึง เวลาเฮาดึงเอาหัวแม่มือซุกเข้าไปเนี่ย เจ็บหัวแม่มือ เรียบร้อย ได้หลายอยู่นะ ฮะ เป็นเส้น เป็นเส้น ได้หลายอยู่ เป็นเส้น เป็นเส้น งามอยู่นะ ใผว่าเฮาย่ำจ้าง จ้างโด เนี่ย กล้วยทอด อันหยังวะ เนี่ย กล้วยฉาบ กล้วยฉาบ เอาแก่นนึ่ง เอาแก่นนึ่ง เนี่ย เร็วไปกะ เมื่อกี้เฮาปอกเปลือกเรียบร้อยนะ เดี๋ยวนี้เฮามาทอดใส่ทีละอัน ใส่ทีละอันแบบนี้ ทีละอันก็บ่เป๋นหยังนะเจ้านะ เพราะว่าเฮาทำกิ๋นเอง เฮาบ่ได้ทำขายนะเจ้า ปลูกเอง ทำเอง กิ๋นเอง ทอดถงลงไปทีละชิ้นละชิ้น Kita goreng sendiri, tanam sendiri, makan sendiri. Macam ni lah. ปลูกเอง ทอดเอง กิ๋นเอง <laughs> เฮาก็เอาใส่ทีละชิ้น ทีละชิ้นจ๋นเต็มกระทะเลยเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ของคนมาเลย์เปิ้นทำเป๋นเลย ไอ้เฮาคนไทยทำบ่ค่อยเป๋น เปิ้นทำทีนึ่งใส่เป๋นหลายๆ ก้อน ของเฮาหมดต้องใส่ทีละชิ้นนั่นแหละ ดีละ <laughs> มันจะได้บ่ติดกั๋น ใส่แบบนี้ เรียบร้อยละ ใส่แล้วก็คน คนอย่าหื้อมันติดกั๋นนะ คนไปเรื่อยๆ ในน้ำมันนี่มันจะได้ใส่หยังนะเจ้าเนาะ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะเจ้า นี่กล้วยนางกา ภาษามาเลย์ว่ากล้วยนางกา ภาษาไทยก็กล้วยขนุน แปลว่ากล้วยขนุน เฮาก็ทอด ทอด ทอด เอาจ๋นเกรียม แล้วเฮาก็ยกใส่นี่ ดู สวยงามเนาะ ของเฮาเนี่ยงาม ของผู้บางเนี่ยบ่งาม คนไปเรื่อยๆ อย่าทิ้งไว้ เดี๋ยวมันไหม้ เฮาทอดไปเรื่อยๆ จ๋นว่าน้ำมันมันเริ่มนิ่งแล้วเนาะ น้ำมันมันนิ่มแล้วเนาะ ก็หมายความว่ากล้วยมันสุกแล้วล่ะ แล้วเฮาก็ยกผ่อมันประมาณไหน เอาแค่เหลืองๆ เหลืองพอดีพอดี จะหื้อมันไหม้ ถ้าไหม้มันก็ขมไปหมดเนาะ เหลืองพอดีพอดี สังเกตผ่อเวลาเฮาวางแบบนี้นะ น้ำมันมันจะนิ่ง มันจะนิ่งแบบนี้ หมายว่าสุกแล้ว แล้วเฮาก็ตักเลย ตักมาวาง ตักมาวาง โอ้ ตักมาวาง วางแบบนี้ ตักเอาจ๋นหมดเนาะ เพราะว่ามันบ่มีแล้ว <laughs> กล้วยยังบ่ได้ตัด กล้วยยังบ่ได้ตัด กล้วยยังบ่ได้ฝาน หมดอะ เรียบร้อย ปิดไฟก่อน แบบนี้ ตักจากน้ำมันมาวางพักไว้ก่อน เดี๋ยวทำกล้วยใหม่ค่อยมาทอดใหม่